เปิดโซนใหม่ Robot Realm ที่ศูนย์การค้า ZEER รังสิตชั้น สาม จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาบุกโซนใหม่ล่าสุดที่ศูนย์การค้า ZEER รังสิตที่บอกเลยว่าสาย tech สาย gadget หรือใครก็ตามที่ชอบนวัตกรรมล้ำๆเนี่ยต้องกรี๊ดเลยก็ว่าได้ เพราะวันนี้เป็นการเปิดตัวโซนใหม่ล่าสุดกับโซน Robot Realm ชั้น สาม ศูนย์การค้า ZEER รังสิตนั่นเอง บอกเลยว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ยคึกคักและน่าตื่นเต้นมากๆ แค่เข้ามาเนี่ยก็เหมือนหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยก็ว่าได้ บอกเลยว่าโซนนี้เนี่ยมีร้านค้าที่รวมทุกอย่างเกี่ยวกับหุ่นยนต์และนวัตกรรมต่างๆ ใครที่เป็นสายประกอบสาย modify เนี่ยบอกเลยว่านี่คือสวรรค์ของคุณแท้ๆเลยก็ว่าได้ มีตั้งแต่ชุด kit หุ่นยนต์สำหรับผู้เริ่มต้น ไปจนถึง part ต่างๆสำหรับนักประดิษฐ์ขั้นมือโปร แถมยังมีโซนให้ได้ลองบิน drone อีกด้วย อะไหล่ก็ครบเครื่องสุดๆ มาที่นี่ที่เดียวเนี่ยคือจบเลย ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยก็ได้ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมตื่นเต้นมากๆ ก็คือโซน Mesh Mine ที่รวมเทคโนโลยี ทรี ดี Printing ทรี ดี Scan และก็ Laser Cut นั่นเอง เราสามารถมาใช้บริการ ทรี ดี Printing ที่นี่ได้ โดยมีทั้งแบบเส้นและก็แบบเรซินอีกด้วย เดินมาอีกนิดนึงก็จะมีโซนสนามแข่งหุ่นยนต์มาตรฐาน และวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดโซนใหม่ก็เลยมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆอีกด้วย ใครที่อยากพาเด็กๆ พาน้องๆ หนูๆ มาดู หรืออยากมาฝึกฝีมือการบังคับหุ่นยนต์ด้วยตัวเองเนี่ยที่นี่มีทั้งสนามซ้อม และสนามแข่งจริงให้ได้ลองกันเลยครับ ยังไม่หมดแค่นี้ที่นี่เนี่ยมีห้องสำหรับจัดอบรมสำหรับจัดเวิร์กช็อปจะเอาไว้ติวงาน หรือเอามาคุยโปรเจกต์กันก็ได้อีกด้วยครับโซน Robot Realm ที่ ZEER รังสิตเนี่ยไม่ใช่แค่ที่ขายของครับแต่เป็น community เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และสร้างสรรค์สำหรับคนทุกเพศทุกวัยจริง ๆ ใครที่กำลังมองหากิจกรรมใหม่ๆ หรืออยากหาแรงบันดาลใจในด้านเทคโนโลยีเนี่ยต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ เพราะที่นี่คือ Robot Realm โซนเปิดใหม่ที่ชั้น สาม ศูนย์การค้า ZEER รังสิตครับ แล้วคุณรู้หรือยังว่าวันนี้